เคยไหม รู้สึกเหมือนมีเงาตามตัว คอยฉุดรั้งความสุขของเราลงไปเรื่อยๆ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ อาจจะทำให้คุณฉุกคิด การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่น้องสองคน เติบโตมาในบ้านหลังเก่าๆ ในหมู่บ้านที่แสนจะธรรมดา ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างยากจนข้นแค้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนผัน พี่ชายคนหนึ่งร่ำรวยขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อ เขาย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง สร้างคฤหาสน์หลังใหญ่โต และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ในขณะที่น้องชายยังคงอยู่ในหมู่บ้านทำไร่ทำนาอย่างตรากตรำทุกวี่วัน อยู่มาวันหนึ่ง พี่ชายผู้ร่ำรวยจัดงานวันเกิด และเชิญน้องชายกับภรรยาของเขาไปร่วมงาน ด้วยความที่ไม่มีรถม้า ทั้งคู่จึงต้องเดินเท้าไป เมื่อไปถึงงานเลี้ยงก็เกือบจะจบแล้ว ทุกคนทานอาหารกันอิ่มหนำสำราญ และกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีใครสนใจพวกเขาเลย ทั้งคู่นั่งเงียบๆมองดู เมื่อแขกเหรื่อทยอยกันกลับ น้องชายกับภรรยาเดินตามหลังกลุ่ม สักพักคนที่เดินนำหน้าเริ่มร้องเพลงอย่างรื่นเริง เราร้องเพลงบ้างไหม ชายผู้ยากจนถามภรรยา จะร้องไปทำไม เธอตอบอย่างเศร้าๆ พวกเขามีความสุขเพราะท้องมันอิ่ม พวกเราไม่เหมือนพวกเขาหรอก แต่บางทีถ้าร้องเพลงเราอาจจะรู้สึกดีขึ้น และลืมความเศร้าไปได้ เขาว่า ถ้างั้นก็ร้องไปสิ ภรรยาตอบ ชายผู้ยากจนเริ่มร้องเพลง แต่ระหว่างที่เขากำลังร้องเพลงอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งร้องคลอตามมา เขามองไปรอบข้าง ภรรยาของเขาไม่ได้ร้องเพลง แล้วใครกัน นี่คือท่าน ความเศร้าสร้อยกำลังร้องเพลงไปกับข้าหรือ เขาถาม ใช่แล้ว นี่คือข้าเอง ความเศร้าสร้อยตอบ ตั้งแต่นั้นมา ความเศร้าสร้อยก็อยู่กับชายผู้ยากจน พวกเขาร้องเพลงตลอดทางกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน ความเศร้าสร้อยบอกว่าไปที่โรงเตี๊ยมกันเถอะ แต่ข้าไม่มีเงิน ชายคนนั้นตอบ ไม่ต้องห่วง แค่ขายเสื้อคลุมของเจ้าไปก็พอ นี่มันหน้าร้อนแล้วนี่นา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความเศร้าสร้อยและชายผู้ยากจน ใช้เวลาทั้งหมดที่โรงเตี๊ยม พวกเขาขายเสื้อคลุม ขายวัว ขายไถ แม้กระทั่งชุดของภรรยา วันหนึ่ง ความเศร้าสร้อยบอกว่าไปที่อื่นกันเถอะ พวกเขาเดินไปยังทุ่งนา และพบกับหินสีขาวก้อนใหญ่ ความเศร้าสร้อยบอกให้ชายผู้ยากจนยกหินก้อนนั้นขึ้น ใต้หินมีหลุมลึก และที่ก้นหลุมมีหม้อที่เต็มไปด้วยทองคำ ชายผู้ยากจนหยิบทองคำขึ้นมาและยิ้ม จากนั้นเขาก็พูดว่า ยังมีอะไรที่ส่องแสงอยู่ข้างล่างนั้นนะ ท่านช่วยลงไปดูให้หน่อยได้ไหม ความเศร้าสร้อยปีนลงไป และในทันทีที่ความเศร้าสร้อยลงไปถึงก้นหลุม ชายคนนั้นก็รีบกลิ้งหินกลับมาปิดปากหลุม ขอโทษนะ ความเศร้าสร้อย เขาพูด ถ้าท่านอยู่กับข้า ทองคำทั้งหมดนี้ก็คงจะหมดไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันคงจะดีกว่าถ้าท่านอยู่ที่นั่น และข้าใช้ชีวิตในแบบที่ข้ารู้จักดีที่สุด หลังจากนั้นชายผู้ยากจนและภรรยาของเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสุข และมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ โดยปราศจากความเศร้าสร้อย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี จริงไหม บางครั้งความสุขที่แท้จริง อาจจะไม่ได้ที่การมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อยู่ที่การรู้จักปล่อยวางสิ่งที่ฉุดรั้งเราต่างหาก แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณพร้อมที่จะปล่อยวางอะไรเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือยัง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับ